สวัสดีครับผม วันนี้คุณอยู่ในรายการ Kate of Play นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Resident Evil ภาคแรกนะครับผม Oh yeah แต่ตามจริงชื่อนี้มันเป็นชื่อ Biohazard นะครับฮะแต่นี่เป็นเป็นภาครีเมคของผมเลยตั้งชื่อว่า Resident Evil หนึ่ง นะครับ มา ผมก็จะเล่นใหม่เลยแล้วกัน
Resident Evil.
โอ้โห ยังหลอนนะครับผม Resident Evil อันนี้ผมลงมัดไทยนะครับ อ่า คุณอยากให้เกมนี้ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม คือเล่นระดับไหนนะครับ ผมก็จะเล่นระดับแบบกลางๆแล้วกัน ออกกำลังกายนิดหน่อยไม่ต้องออกแรงเยอะอะไรนะครับ ไม่ยาก ไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปเหมือนกัน อ่า อันนี้คือตัวละครคริสเรดฟิลด์สมัยตอนหนุ่มๆของผม ตอนหนุ่มๆ อันนี้จิลวาเลนไทน์สมัยตอนสาวๆเหมือนกัน โอ้ น่ารักกันเนี่ย อ่า ผมผมคิดว่าคริสเนี่ยน่าจะเล่นเยอะแล้วแหละนะ อืมหมายถึงคนที่เล่นบนใน YouTube นะครับผม น่าจะเล่นเยอะแหละ ผมยังไม่เคยเล่นจิลนะครับผม เล่นจิลยังไม่จบเลยนะผม ผมเล่นคริสจบละ เราก็จะมาเล่นจิลแล้วกัน จิลวาเลนไทน์เฮ้ย เห็นเมาส์เฉยเลย มา มันกำลัง save นะผม มันกำลังโหลด save ไว้อยู่
Alpha Team is flying around the forest zone situated in northwest Raccoon City, where we are searching for the helicopter of our compatriots, Bravo Team,
อัลฟาทีมได้รับคำสั่งเดินทางไปเข้า ยังป่า ตรงแถว ลักคูซิตี้ บราโวทีมพากันหายตัว
who disappeared during the middle of their mission.
ไปในระหว่างออกภารกิจ
No, not yet, Brad. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City.
เกิด คดี ฆาตกรรมแปลก ประหลาดในเมืองแรคคูนซิตี้เร็วๆนี้
There are outlandish reports of families being attacked by a group of about ten people.
รายงานได้กล่าว ว่าครอบครัวที่ อยู่อาศัยอยู่แถว ชาวเมือง สภาพศพของเขา
Victims were apparently
เหมือน
eaten.
ถูกกัดนะครับ
The Bravo team was sent in to investigate,
บราโวทีมได้รับคำสั่งให้ สืบสวนคดีนี้
but we lost contact.
แต่พวกเขาก็หายไป คริสดูสิฮอตก ไม่ใช่ เครื่องบินเจ็ตตกแน่นอน
Bravo team's helicopter was a derelict.
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอดีผมอ่านซ้ำไม่ทันนะแม่งไวเกิน อ่านยอมๆแล้วกัน
Save for the remaining body of Kevin.
ที่เหลือ ก็แต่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 ชิ้นเหลือเอ้ยเหลือแต่ศพนั่นมันแชงคูดเปล่าวะไม่ไม่ใช่นะครับผมลูกตาเป็นแผลเราพวกเรา
We continued our search for the other members,
เลยออกตามหาสมาชิกของคนอื่น
and it turned into
เวสเกอร์นะครับผม และนั่นคือ
a nightmare.
จุดเริ่มต้นของฝันร้ายค้นหาอยู่ในป่าด้วยเนี่ย ป่าช้า ป่าช้า ไปที่ไหนก็ช้าหมด โอ้โห จิวนี่ เอ่อ โมเดลนี่น่ารักมากนะครับ ภาคสามนี่น่าจะเป็น ภาคสามหรืออเมริกันนิดนึง เฮ้ย อืม คนนี้น่าจะเป็นพี่โตครับผม อาชีพเก่าของแกนะครับ ก่อนที่แกจะมาเต้นนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ละ โอ้ พี่โตรู้สึกโล่งใจนะครับผม ไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ เกือบเสียวหลังครับผม แต่ก็พลาดไป โดนกลับคนเดียว โอ้ ลูกสองลั่น ไม่กัดมืออีก โอ้ my god โอ้ shit โอ้หมา ไอหมาเวน มันไม่ใช่หมา มันคือหมาซอมเกย์ไม่ใช่ มันคือหมาซอมบี้นะครับอ๋อฉากนี้ทำให้จิวตะลึงนะครับผม ตอนนี้จิวยังไม่โหดนะครับ ยังไม่โหดภาคสามแล้วก็ภาคห้าแล้วครับผม นี่เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกของเธอ ตะลึงเลยครับผม ตะลึงไม่พอ ตกกระจาย เอ้ย ยิงทันนะผม เย้ฉากนี้คริสช่วยทัน มาเร็วเข้า ยิงตัดริบบิ้นทำไม ไม่ใช่ยิงมันนั่ง โอ้ชิตมีหมาสามตัว รอดไหมเนี่ย แม่งสามตัวนี้ก็เหมือนกันด้วย สงสัยเขาขี้เกียจปั้นขี้เกียจปั้นโมเดล เฮ้ยแบบมันน่าจะไปไหนน่ะ เฮ้ยฉากนี้ เฮ้ยคิดไม่รอดแน่นอน อืม
Chris, this way.
ฮ่าฮ่าเวสเกอร์ช่วยครับผม ตอนนี้เวสเกอร์เขาเป็นหัวหน้านะครับ หัวหน้าหน่วยสตาร์แล้วก็มีแบลลี่
Damn it!
ไปตายเถอะ รีบไปตรงที่คฤหาสน์แล้ว Holy shit ขอสู่ต้อนรับความสยองขวัญและการการเอาตัวรอด
There are only three STARS members left now.
ที่เหลือสมาชิกหน่วยสตาร์
Captain Wesker, Barry, and myself.
กัปตันเบลลี่ เอ้ย กัปตันเวสเกอร์แล้วก็เบลลี่
We don't know where Chris is.
แล้วก็ฉัน ไม่รู้ว่าคริสหายไปไหน
What is this place?
แต่ซ้ำแม่งไวจริงนะ ที่นี่มันอะไรเนี่ย
Not quite your ordinary house, that's for sure.
ดูเหมือนจะไม่ใช่บ้านธรรมดาแน่นอนนะ
Hey, Wesker, where's Chris?
ไอ้เวสเกอร์แล้วคริสล่ะ
Jill, no!
จิวยา
You don't want to go back out there.
เธอ ควร ไม่ควรออกไปข้างนอกสินะ
But we've got to find...
What was that?
นั่นมันเสียงอะไรล่ะ
Chris?
คิดเหรอ
No.
Jill,
จิล
go and investigate.
ลองไปเช็คดูก่อน โอ้ยสัตว์มึงแม่งแมน มาก
I'm going with her.
เดี๋ยวฉันจะไปเช็คเอง เออ ฉันจะไปกับเธอ ด้วย
Chris and I go back a long way.
คิดกับฉันรู้จักมานาน
All right. You two go.
ก็ได้
I'll secure this area.
งั้นก็พวกเธอไปทั้งคู่เลย เดี๋ยวฉันจะดูเช็ครอบๆ
Stay sharp.
ระวังตัวด้วย เออ เวสเกอร์แม่งสั่งให้จิวไปเช็คก่อนเลย ดีเนี่ยแบลลี่มันแบบว่าเดี๋ยวผมไปด้วยครับ เอาตัวไป หันซ้ายหันขวาไม่มีอะไรปืนลูกโม่ปืนลูกโม่นี่เท่าแขน
A dining room.
เลยนะ ห้องหายเลยเหรอ ห้องอาหารแต่ไม่มีอาหาร อืม ที่นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ภาคนี้จะเป็นภาพมุมมองแบบเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ ผมไม่ใช่เป็นแบบมุมมองแบบไหน
I think you'd better take a look at this.
What is it?
ฉันเห็นอะไรบางอย่างมาดูสิ อะไรนะ
Blood.
น้ำเฮลูบอย โอ้ อร่อยเปล่าวะ ไม่ใช่แล้วเลือด
Jill,
จิ้ว
see if you can find any other clues.
อ่าเธอ เอ่อทดลอง
I'll be examining this.
ลองหา เบาะแสด่วนๆนะ แล้วฉันจะ ตรวจตรงนี้เอง
Let's just hope it's not Chris's.
ฉันบอกว่านี่น่าจะไม่ใช่เรื่องของคริสนะ อืม คริสคงไม่เป็นเมนหรอกนะ ไม่ใช่ละ
Barry.
เบอร์รี่ เบอร์รี่เป็นไงล่ะ เอ๊ะ รสชาติเป็นไงไหนบอกหมอสิ ไม่ใช่ละ ไป เบลลี่กำลังตรวจสอบอยู่ว่าผม ตรวจสอบเรื่องอยู่ว่าว่ามันเป็นเรื่องของใคร มา ภาคนี้เขาบอกว่าโคตรยากผม ยากกว่าโคตรพ่อโคตรแม่ จริงเปล่าไม่รู้ ผมจะลองเล่นดูแล้วกัน แต่ผมเล่นคริสเนี่ยจบ จบแล้วแหละ แต่จิลเนี่ยยังนะ ยังเล่นยังไม่จบเลย โอ้พระเจ้าช่วยกลัวหาย นั่นมันซอมเก้เออไม่ใช่ซอมบี้เอาไว้กูกดผิดกูกดไปไหนไปที่ยิงมันเอ้ยตัวอันตราย ซอมบี้ เมื่อกี้ฉากนั้นที่ผมต้องเงียบเพราะว่ามันเป็นฉากที่น่ากลัวนะครับ ผมอยากให้ทุกคนซึมซับบรรยากาศของซอมบี้ตัวนี้ไว้ มันน่าจะตายแล้วมั้งอะ ตายบอกว่า เพื่อความแน่ใจเอาไม่เช็คดู จ้วงมันหนึ่งที่แจะเฮ้ยเยี่ยมตื่นไปแล้ว เราไม่ควรฆ่ามันตายนะครับ เราควรจะหนีดีกว่า save มาผม save วูดเอ้ย save กระสุนไว้
Barry!
What is it?
เบลลี่
Look out! It's a monster!
ระวังนะนั่นมันปีศาจ
Let me take care of it!
เดี๋ยวฉันจัดการเองยิงลูกโม่สองสามสามไหมเออ ปืนลูกโม่สามนัด ยิงตรงลำตัวคุ้มจริง
What the hell is this thing?
ๆนี่มันตัวอะไรบ้างเนี่ย
I found Kenneth
ฉันเจอแคนนิดอ่ะ
killed by this thing.
มันฆ่าเขา
Let's report this to Wesker.
เรากลับไปบอกเรื่องเวสเกอร์ดีกว่า ไปเลย ที่นี่มันเกิดขึ้นเรื่องหาอะไรไม่รู้ ไปเวสเกอร์กันเฮ้ย โอ้โหซอมบี้สามารถเปิดประตูแล้วก็กลับเองได้นะครับ ไม่ธรรมดาจริง เวสเกอร์อยู่ปะวะ อ้าวโล่งโจ้ง
Wesker!
เวสเกอร์มึงไปกินแฮมเบอร์เกอร์เปล่าเนี่ยไม่ใช่ละ
Jill, help me look for him, but let's not leave this hall.
เจ้า ลองหา ลอง
Good idea.
ลองหาเขาดูนะอืมเป็นความคิดที่ดี แม่งสับไวเกินกูอ่านไม่ทันจริงๆเนี่ย ลองเช็คดูห้องข้างล่างมันอยู่ไหมไม่อยู่ ข้างบน ก็ไม่มีเหมือนกัน ถ้าเอ่อเกมนี้มีมอดไทยถือว่าดีมากเลยครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ เช็คข้างบนดูสิ แบบว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรจะหาเบาะแสอะไรเงี้ยเอ่อ หาไอเทมเนี่ยเราก็ต้องอ่านพวกเอกสารนะครับผม ถ้าเป็นภาคก่อนนี่เอ้ยถ้าเป็นภาคที่เหมือนว่าไม่มีภาษาไทยใช่ไหมครับ ก็ต้องอ่านเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ
Barry.
Any luck, Jill?
เบรี่
No,
เจอแล้วไม่จิวไม่ไม่เจอเลยอะ
nothing. What's going on around here?
ที่นี่มันเกิดอะไร
I can't figure it out.
ขึ้นอะฉันงงงวยไปหมดแล้วนะ
Same here.
ฉันก็เหมือน กัน
Chris, and now Wesker.
คิดแล้วก็เวส เกอร์อีกนะ
There's not much we can do.
ตอนนี้เราคงทำอะไรไม่ มากหรอก
We can search for him separately.
งั้นเรามาแยกตัวกันดีกว่า
I'll investigate the dining room again.
ฉันจะ เช็คห้อง อาหารรอบหนึ่ง
Okay, then I'll try the door on the other side.
โอเค แล้วฉันจะไปเช็คประตูข้างซ้าย
This mansion is gigantic.
ดู
We could easily get lost.
ไอ้คฤหาสน์นี่ใหญ่ชิบหายเลยอะ
Let's start from the first floor.
เราคงจะลงได้ง่ายแน่นอน
Okay.
เริ่มจากต้องเช็คด้านล่างก่อน โอเค
Oh! I almost forgot.
โอ้ ฉันลืมเกือบไปนะ
It's a lockpick.
นี่คือ lockpick นะ
You'd make better use of it.
อ่ามันน่าจะมีประโยชน์กับเธอมากกว่า โอเค lockpick
Thanks.
ไม่ใช่
I may need it.
ล็อกกุญแจ
Listen,
ฟัง นะ
if something happens,
ถ้าเกิดอะไรขึ้นล่ะ
let's meet up in this hall.
รีบกลับมาหาฉันทันทีเลยนะ
Got it?
เข้าใจไหม
Okay.
โอเค วันนี้ผมอ่านแบบรั่วๆเลยนะครับ ไม่อยากอ่านแบบตรง ตรงเป๊ะๆเช็คห้องขวาดูเฮ้ยซ้ายดิ มา เราจะเช็คไอ้ห้องนี้น่าจะไปไม่ได้นะแหมมันถูกล็อกผมต้อง อมีสัญลักษณ์รูปดาบกุญแจ โอเค ให้เราหากุญแจนะครับเยี่ยมสิ กุญแจน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยเกมนี้มันจะง่ายขึ้นเลยครับผม แบบว่าประตูไหนต้องใช้กุญแจอะไรมันก็จะบอกนะครับ เป็นมาถ่ายที่คุ้มดีจริง อ่า นี่มีผมป้องกันตัวนะครับ กด แอล บี เพื่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ สตัน ไม่ใช่ เคาน์เตอร์ เออ แล้วตอนนี้กูก็ต้องใช้จริงๆแล้ว
Ah!
อ้าว นั่นมันสอมปี เออ มีการร้องด้วย มา มึงเข้ามา motherfucker กูมีมีดแล้วเว้ย กูมีมีดป้องกันตัว กด แอล บี จิ้มมันทันที แล้วเราก็ควรหนีครับผม มันแค่ทำให้มันสตันเฉย โอเค แล้วก็เอากล่องปิดมัน ปิดซะ เฮ้ย มัน มันมาปะวะ เดี๋ยวมันมาเว้ย กระสุน เอาหกนัด ยิงมันเลย ไหนๆมันก็จะหมดละ ยิงไม่หมดเลย ตายซะไอ้เวร โอเค ตายแล้วมั้ง ที่ผมยิงไว้เพราะว่าผมต้องการเอาของนะครับข้างบนเห็นไหม เฮ้ยเฮียเฮ้ย เฮ้ย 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 อืม ไม่ได้แอมกูหรอกไอ้ควาย แต่กูอะ จะกินผมอะมันต้องนานหน่อย อืม จิ้มหัว เอาดีฮะ จิ้มหัวไป นอนเข้าไปลูกตุ๊ด นอนเข้าไป motherfucker จะนอนไหม อืม ดีเนี่ย ที่เล่นหมดหมดกลาง หมดยากกูคิดไม่ออกเลยว่ามันจะยากแค่ไหนนะ เฮ้ย เราจะเอา จะเอาถึงเปล่าวะ ข้างบนนั้นมันเป็นแผนที่นะครับ ต้องถึงมั้ง ถึงอะไรดูทรง เออ หยิบถึงด้วย อ่า คุณต้องการเก็บหรือไม่ ต้องเก็บอยู่แล้ว โอ้โห แม่งโคตรกว้างชิบหายเลย อ่า คุณได้รับแผนที่แล้ว คฤหาสน์ หนึ่ง เอฟ จะไป เฮ้ย ซอมบี้มันนอนวะ คิดว่าหยิบไม่ถึง ดันไปตรงที่เดิม ผมมีมารยาทนะครับผม ผมจะเก็บไว้ตรงที่เดิม หยิบเข้าไป เพราะว่าห้องนี้เดี๋ยวเราต้องใช้บ่อย โอเค ประตูนี้ไปไม่ได้ แล้วก็กลับไปตรงที่เดิม ต่อไปเราต้องสำรวจห้องก่อนนะครับ เกมนี้คือเน้นการสำรวจจริงๆ ห้องนี้ไปได้ปะ มันถูกล็อก สัญลักษณ์เป็นหมวกหมวก เอ่อ รูปหมวกเหล็ก โอเค ต้องหากุญแจหมวกเหล็กนะครับ แล้วห้องนี้ล่ะ ไปได้เปล่า อ้าว ไปได้ จะไป มีอะไรอยู่เปล่าเนี่ย ไม่มี ถ้าเล่นคริสนะครับผม คริสจะมีที่เก็บของแค่หกช่องนะครับ แต่จิวมีทั้งหมดแปดช่องเลย ถือว่าจิวก็ได้เปรียบอยู่นะครับเนี่ย อ่า ตัวนี้รีบซอง เก็บมาเลยดีกว่า ส่วนลูกซอง แต่เราไม่มีปืนลูกซอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาที่ร่าง รูปปั้น อ่า หลุมศพ เอ้ย หลุมศพ เออ หลุมฝังศพ แกะสลักรูป รูปเทวดา มีช่องว่างเป็นรูป เอ่อ ทรงหัวธนู นั่นแปลว่าเราต้องหาลูกธนูนะครับ บอกไงว่าเกมนี้มันต้องสำรวจ เน้นการสำรวจจริงๆ ไป มันไม่เหมือนภาค เอ่อ ภาคอะไรวะ ภาคสี่ ภาคห้า ภาคหกนะครับ เวลาเล่นมันก็จะมีเส้นทางนำบอกไกด์ใช่ไหมล่ะ แต่ภาคนี้ไม่เลยครับ เช็คล้วนๆ ล็อกเหมือนกัน สารรูปดาบโอเค ห้องนี้น่าจะไปไม่ได้ละ แล้วห้องนี้ไปได้ป่าวะ อ้าว ไปได้เฉย สำรวจห้องสำรวจห้อง เฮ้ยเสียงเท้าเสียงเหมือนซอมบี้เอ้ยเจอมีดด้วย ต้องเก็บไว้ไว้ครับผม ประตูล็อกอ่าเหมือนกันรูปดาบแต่กูไม่มีไงกุญแจรูปดาบอ่ะฮัลโหล ไปละไม่รอละ กลับไปที่เก่านะครับผม ห้อง ห้องขวาไปไม่ได้ก็ต้องไปห้องซ้ายนะครับผมห้องอาหารนะครับ ห้องที่แบลลี่ อยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าแบลลี่จะอยู่หรือเปล่า เฮ้ยติดติด เกมเนี่ยมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียของมันอยู่นะ อย่างเล่นถ้าใครเป็นเด็กที่ยุคใหม่เนี่ยเรามาเล่นเกมเนี่ยมุมกล้องถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะแบบ มันแบบไม่ชินนะครับผมมันเป็นมุมกล้องแบบติดแบบเพเพดานอะนะ ผมเล่นอ่าผมเล่นครั้งแรกผมก็ยังแบบ เมาหัวอยู่เลยนะ มัน มันมึนหัวหน่อย แต่ถ้าใครเป็นเกมที่แบบเป็นแฟนพันธุ์แท้ Resident Evil ภาคนี้นะผมก็น่าจะชินๆนะนะ ชินๆกับมุมกล้องนี้นะครับผม ผมเล่นครั้งแรกผมก็เมาหัวเหมือนกันเหมือนกันเลยครับ แต่เล่นไปนานผมก็ชินละ มันไม่เหมือนเป็นภาคเอ่อก่อนๆภาคมุมมองตามหลัง มาซอมบี้ที่เราแทงไว้มันมันเดินเองได้แล้วมันยังอยู่เปล่าวะค่อยๆเดินครับผม แถวนี้มันอันตราย โอเคศพเพื่อนเรา โอ้ไม่นะ แต่เบลลี่ไม่อยู่นะเบลลี่หายไปไหนนะ โอเคลุย กระสุน ไม่มียาด้วยยาก็เก็บก็ได้มั้งยังไม่จำเป็น อ่ามีศพนอนอยู่ตรงนี้ตายแล้วอ่า นี่มันเกิดเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าบนศพมันน่าจะมีมันน่าจะมีกระสุนเลยนะ มันไม่มีวะ ไป โอ้โหประตูยังหลอน นี่คือการ reload ของเกมนะครับการเปิดประตู เอาให้ไปได้เฉย อ๋อห้องนี้ห้องนี้จำได้จำได้ละ ห้องนี้เราอย่าเพิ่งมานะครับเพราะว่าเรายังไม่มีกุญแจนี่ กุญแจสำรอง เพราะฉะนั้นผมจะ ไม่ให้มันเสียเวลานะผมไม่อยากให้คลิปมันนานเอ้ยซอมบี้ ทำไงดีวะทำไงดีวะโอ้ยไอ้ซอมบี้หัวขวดย้ำอยู่เกอร์ หลบซ้ายหลบขวา ต้องรอให้มันจับนะผม ไม่ต้องจับครับ เข้าออก ให้มันแบบว่าสปอนตรงที่เดิมนะครับ ผมจะเล่นแบบ save ตัวนะผม ให้เล่น save ตัวให้มากที่สุด เจ็บตัวน้อยที่สุด จะไปมารีบวิ่ง ค่อยๆเดินค่อยๆอย่าหันมานะมึง อย่าหันมานะมึง ไปละงาไม่โดนหรอกโง่ อ่าเราก็เจอลูกธนู item ของเรานะครับ เก็บมา โอเค ลูกธนูนี้ไม่ใช่ลูกธนูธรรมดานะครับ มันเป็นลูกธนูแบบมันมีเพชรไม่ใช่ละ อ่า ลูกศรธนู ดูเหมือนว่า มันจะถอดได้นะ ถอดมาผม โอเค อันนี้ภารกิจแรกของเรา ถูกปลดล็อกละ เราก็ไปตรงไอ้อะไรวะ ไอ้รูปปั้นนะครับผมที่ที่เดิมนะครับหลุมศพ หลุมศพที่เดิม ซอมบี้ก็ยังเดินอยู่ ผมไม่ซ่อน ผมจะรอดก็ไม่ใช่ละ ไปไป เสียงบรรยากาศนี่หลอนแล้วผม โอเค Holy shit ถ้าผมได้อยู่เหตุการณ์แบบนั้นจริงๆนี่ผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ อยู่คฤหาสน์คนเดียว แต่เพื่อนหายไปไหนไม่ไม่รู้ เวสเกอร์ก็หาย แบลลี่ก็หาย หายกันหมดเลย จิวถึงกับเหงา เอ้ย จิวถึงกับเหงา เหงา พอดีสำเนียงของผมมัน มันไม่ชัดนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไป โอ้ นี่หลุมศพจริงๆเนี่ย ทำไมมันกว้างจังวะ หนังสือ หนังสือช่องว่าง อ่า ได้อย่างพอดี โอเค ต้องเก็บหนังสือคำสาป มันไม่ใช่หนังสือคำสาปธรรมดา มันคือหนังสือไอ้ซ่า ไม่ใช่ละ พูด อ่า พูดคำหยาบเยอะไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมติดเหลือง ทดสอบ ในครั้งนี้มันมีกุญแจ เก็บหรือไม่ เก็บมา อ่า ไอ้หนังสือผม หนังสือต้องสาป หนังสือต้องสาป อ่า หน้ากากทั้งสี่เล่ม อ๋อ ต้องหาหน้ากากสี่เล่มแล้วผม หน้ากากแห่งความชั่วร้าย หน้ากากมี ไม่มีกลิ่นแห่งความชั่วร้ายอะไรว่าไป โอเค เอาง่ายๆคือ ผมต้องหาไอเทมหน้ากากสี่เล่มอันนี้นะครับ เพื่อมาใส่ไอ้พวกนี้นะครับผม มา นี่แหละ นี่คือภารกิจของเรา คือการหาหน้ากากสีเล่ม เกมนี้มันก็มันมีคำใบ้บอกอยู่นะ ไม่ใช่ว่ามันจะมันจะไม่มีเลย มันมีบอกอยู่นะครับผม เราควรต้องทำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เราควรทำเป็น เป็นอะไรที่เป็น เป็นแบบลำดับลำดับ อืม เราได้กุญแจ กุญแจรูปอะไร เราเช็คดูกัน ใช้งานดู ไม่ ไม่ใช่ใช้งาน ผมจะตรวจ <laughs> ตรวจสอบดู อ้าว กุญแจดาบแล้วผม มา ต่อไปเราจะไปห้อง เดี๋ยวดูช่องนี้ โอเค ห้องกบ จะไปห้องขวาก่อนเลย เช็คห้องขวาก่อนนะครับ เสียงทั้งเงียบเหงาเหลือเกิน ใช้ได้แล้วไป เนี่ย ประตูรีโหลด ค่อยเดิน มีอะไรหรือเปล่า คงจำ เอ้ย แม่ย้อย ตกใจนะ โอเค เก็บดาบมา คงจะไม่มีหมาซอมบี้โผล่มาหรอกนะ โอเค ดันได้ปะดันไม่ได้ ฝั่งนี้ จำได้ว่าตรงนี้มันต้องมีกระสุน เกมนี้ต้องเก็บกระสุนให้มันเยอะๆนะครับ มันไม่แรนดอม มันไม่เหมือนภาคสี่ภาคห้า ไป โอ้ เธอน่ารักเหลือเกิน เซ็กซี่ เอ๊ะ แต่ไปทางนี้ ใช้กุญแจล็อกปิก ค่อยๆเดิน ไอ้เหี้ยหมา เอ้ย เดิน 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 อย่าเอามึง อย่ากัดนะ อย่าโดดมานะมึง ถูกปุ๋ย เก็บไว้นะผม แล้วเราก็ไม่ต้องมาตรงนี้อีกเลยก็ได้ แต่มัน มันมียาอยู่ <laughs> ค่อยเอามาเก็บที่หลังก็ได้นะผมยา เกมนี้มันไม่ฟิกอยู่แล้ว เดี๋ยว เช็คประตูนี้ดิสิ ห้องน้ำ ไปเช็คฝักบัวดู ดึงออกสิครับ เผื่อมีของดี ของดีที่ไม่ใช่ขิงดอง ขิงดองที่ไม่ใช่ของดี โอ้โห กูไปเจอของดีจริงด้วย ชิบหายแล้ว นี่มึงแอบกูเดี๋ยวนี้ เอ้ย ตายแบบซิงน้ำนะครับ ตายแบบฝักบัว ไม่ไม่เจอครับ อู้อู้เหยียบหัวซาจิว นี่จิวเจอเหตุการณ์แบบนี้ เธอกับถึงอ้วกเลยครับผม โอ้โห เราได้เจอดาวผม เก็บมาซะ ของดีที่ไม่ใช่ขิงดอง ขิงดองที่ไม่ใช่ของดี ผมพูดอะไรเนี่ย ไป ห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรมั้ง โอเคครับ เราไปเช็คห้องซ้าย เอ้ย ห้องขวาดูสิ มีอะไรอยู่เนี่ย มา ห้องนี้มันมีของดีนะครับ มีดาบเนี่ยครับเนี่ยเก็บมา ของมันนี้มันจำเป็นนะครับผม เผื่อเราเจอซอมบี้กัดเรา เราจะได้สตาร์ทมันได้ ลองปิดเก็บมา พิมพ์มือครับผม มันเป็นจุด save ของเรา shotgun ลูกซอง จะเก็บหรือไม่ กูจะเก็บอยู่แล้วครับผม ผมเล่นเกมระดับยาก ไม่ใช่ยากหรอก เล่น เล่นระดับกลางนะครับผม ติดตั้งปืน โอ้เย่ shotgun อู้จิวได้ของดีแล้วหืมฝุ่นอะไรเนี่ย ฝุ่น พี เอ็ม เหรอ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ฝุ่น พี เอ็ม แล้ว นี่มันเพดาน เพดานมันจะทับกูแล้วเนี่ย กลับ กลับไปตรงที่เดิม ประตูเปิดไม่ได้ แต่ประตูล็อกแล้วเนี่ย เอาเปิดไม่ได้เหมือนกัน ชิบหายโปลิโอ
Oh God,
โอ้พระเจ้า
what did I do now?
ฉันจะทำยังไงดี
Wesker!
เวสเกอร์เบลลี่ช่วยหน่อย
Barry! Help!
กูโดนติดแล้ว
Jill! You in there?
จิว เธออยู่ไหนเหรอ
Barry?
เบ ลลี่พาฉัน
Get me out of here!
ออกมาทีประตูมันแจ
The door's jammed!
มอะ
Stand back!
ถอยไป อือลูกโม่ยิง
Grab my hand!
จับมือฉันไว้แล้วเข้า อือเกือบจะไม่ทันละ มันเป็นกามดักแล้วเนี่ย ชิบหาย มันน่าจะเป็นเพราะลูกซองนะครับ ไม่น่าหยิบออกเลย โอ้ จิวถึงก็เบอร์เลยเนี่ย เกือบละ
Barry.
แบรี่
That was a close one.
เกือบไปแล้วนั่นน่ะ
A second late, you would have fit nicely into a sandwich.
เธอกลายเธออาจจะเป็นซอมบี้จริงแล้วเนี่ย
Really?
เอ้ยแซนด์วิช
Thanks.
เออ ขอบใจนะ
But Barry, didn't you say you were going back to the dining room to find other clues?
เบล ลี่แต่นั้นบอกว่าถ้าฉันกลับไปอ่ะ นายไปหาเบาะแสไม่ใช่เห
I'm glad and all, but why are you here?
รอ ฉันดีใจนะที่เรามาที่นี่ นายมาทำอะไรที่นี่นะ
I just had something I wanted to check.
ฉันแค่อยากเช็คอะไรบางอย่าง
Anyway, we should get back to searching for Wesker and Chris.
ง่ายๆเถอะ เราไปตามหาเวสเซียคิดดีกว่า
Thanks, Barry.
ขอบคุณนะแบลลี่
I owe you one.
ฉันติดหนี้นายแล้ว
Don't mention it.
ไม่เป็นไรหรอก เห็นไหมผมซับแม่งไวเกินกว่าไม่ทันจริงๆนะ <laughs> ผมก็จะพยายามที่จะอ่านให้แบบเข้าใจนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าผมอ่านไม่ออก ผมอ่านซับมันไม่ทันนะครับผม มือใหม่ก็อย่างเงี้ยแหละมั้ง เฮ้ย เสียงอะไรวะ ซอมบี้ป่ะ เฮ้ย ซอมบี้มา เอ้ย shotgun เย็ดเคยโอ้โห หัวมันกระจาย ฮ่าฮ่า ได้ปืน ได้ปืนลูกซองแล้วมันห้าวดีนะครับ กุญแจ โอเค เอ้ย ประตูเนี่ย เปิดได้ป่ะเนี่ย เปิดไม่ได้ อืม ต้องหากุญแจเพิ่มนะครับ แล้วประตูเนี่ยเปิดได้ป่ะ ถูกลำกัน ตรงนี้สัญลักษณ์รูปชุดเกราะ โอเค เอ้ย โอ้โห เสียงฟ้าร้อง มันทำให้ผมขนลุกได้เลยนะเนี่ย ฟ้าร้องเนี่ย ฟ้าร้องแป๊บแป๊บ แก๊บแก๊บ ไป ซอมบี้ เฮ้ย วิ่งหลบ ไอห้องนี้เราต้องเคลียร์ของ เราต้องเคลียร์หมด เจียวยิง ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตาย ตายดิวะ เฮ้ย อย่าบอกนะ เลือดออกป่ะเนี่ย ห้องนี้เราต้องเคลียร์นะครับ เพราะว่าเราต้องมาบ่อย ซอมบี้ยังไม่หมดหรอก นี่ไง นี่ไง มาละ อื้อ ตายไส้ไวเถอะฮะ มา ห้องนี้ก็จบละ พอละ เราเคลียร์ เราเคลียร์แค่นี้แหละ มันตายยังวะเนี่ย ถือว่าเราเลี้ยงมันไว้ให้กันหนึ่งตัว เราจะได้ไม่เหงา ฮ่า นี่คือจุดเซฟของเรานะครับผม โอเค เก็บตรงนี้ ถุงปุ๋ยเก็บไป เราคงยังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะผม ส่วนมีดก็เก็บไปครับผม เพราะว่ามันกินพื้นที่เยอะอยู่ โอเค อ่ะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับผม แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ผมจะทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ไปละ อู้หู